คุณยาย พี่ออนจะทำ YouTube ให้นะคะ เฮ็ดวิดีโอบาดนะ
ช่องพออย
เรากรณีพิเศษ
ไม่เดินไปเที่ยวเหรอ ไปหาเอเอเหรอ โซตายกันปะ
ถ่ายวิดีโอได้จ้านี่ จ้า
ท่านทรงพลจำพาพันธ์อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับขอนแก่นครับ ขอเรียนเชิญครับ
กรปดีครับขอเชิญครับ คุณครูกรพัฒน์กรปดีนะครับ บ้านเฮาเอิ้นครูละวี่เด้อได้ยินชื่อเจ้าของว่าแล้วเปลี่ยนแล้วเนี่ย อ่าก็เชิญครับเชิญเชิญ ขอเรียนเชิญลูกหลานคุณยายหนูพูนนาสารีครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนพระคุณเจ้านะครับ พระครูจันทธรรมพินิจวัดบึงขุมเงินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ พระครู จันทธรรมพินิจ คำอ้วนปิ่นพิภพนะครับพร้อมลูกหลานครับ มานำกันนี่บ่พี่ โอ้มานำกันบ่ อ่าคุณเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอดีตกำนันธนังโพภาสิทธิ์ครับพร้อมลูกหลานนะครับ ท่านกำนันธนังโพภาสิทธิ์นะครับอดีตนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณครูสุรพันธ์อุปมานะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูสุรพันธ์อุปมานะครับ อ๋อครับผม อ่าห้าร้อยหนึ่งนี่รุ่นห้าร้อยหนึ่งนี่เพราะตอนนี้มีซื้ออยู่นี่ คุณตาเกษมบ่ อ่าลูกหลานคุณตาเกษมบุญประสิทธิ์นะครับครับผม ขอเรียนเชิญตัวแทนท่าน พระมหาสุภชัยสุภัทโทนะครับเจ้าวัดวัดบ้านนาเวียงครับ ต้องที่ตายบอกกำนันเดียโทษโทษ ขอเรียนเชิญเครือข่ายคุณภาพตัวแทนเครือข่ายคุณภาพการศึกษาเจ้าเสด็จครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับขอเรียนเชิญครับ เครือข่ายคุณภาพการศึกษาเจ้าเสด็จนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มันมาช่วงขาไฟมันอยู่ที่ก้อนต่อ ปฏิอ่านตามนี้เนาะ ขอเรียนเชิญคุณสุทัศน์สันธานะครับ บ้านคุมเงินเอาโอเคครับเชิญเอาวัดวัดคุมเงิน ต่อต่อจากเพื่อนนี่ครับถาต่อครับ ขอเรียนเชิญคุณสวัสดิ์ราศีบุตรครับ ประธานสภาการธรรมนะครับ มาได้บ่ล่ะ ท่านผอ.สินนะครับโอ้นั่นเพื่อนในน้อง สุริยันนะครับคุณครูพงสุขกตศิลานะครับ เอ่อยังมีเจ้าภาพท่านใดที่ผมอ่านข้าม ไม่ได้ดูให้ครบ ถ้วนชัดเจนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็ท่านที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพเพิ่มอีกนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ หาไล่ซื้อกายอยู่อ่า พระอาจารย์มนุนซื้ออย่างน้อบานซื้อทั้งธรรมะเพิ่น
รวมทั้งการนำหรีดเคารพศพในวันนี้หากมีสิ่งอื่นสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องในการต้อนรับ ดิฉันก็ขอ น้อมรับไว้นะคะและ ในวันนี้เนื่องจากสถานการณ์ของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการปฏิบัติตามมาตรการของสบคจังหวัดยโสธร ทางเจ้าภาพได้เตรียมอาหารไว้ก็ขอให้ท่านได้กรุณารับอาหารบล็อกเซตก่อนที่จะเดินทางกลับและขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
กบเด้อนี่
เออเออมันหมดมันเต็มบ่
บอกก็เปิดของพี่อ่อนอ่อนบ่ได้
เอาลืมบอก
เออ
ลืมบอกอาย่ายายอยู่ทางยาย
แต่ทองแทงไปพุ่นที่ละไปพุ่นเอ้แม่มาอย่าง
สิเมื่อสันบอกสิเมื่อสันบอก
สิไปกินข้าวบ้านหรือสิกินอยู่นี่บ่
เอาอยู่นี่คุยกันสักคน
เออเออแกคุยสติล่ะ
บ้านเลยพายายไปโบ ไปไปโกกับไปคุณยายฝอยค่ะไปทานข้าว
ไป
มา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  พี่พี่ออนกลับไปแล้ว มามามาพาไปโอ้โหเอาหัวเขาเนี่ยบ่เป็นยังเอาไป
ห้องเขาแล้วก็เอาไปนั่งกินอยู่ข้างในพุ่นละไป
กินมื้อเช้าก็ได้มา
บ่อย